สวัสดีค่ะเพื่อนๆนักชิมนักเที่ยวทุกคน วันนี้จะมาชวนตามรอยลุงดุลที่พามาตลาดร้อยปีสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ที่นี่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของบ้านไม้โบราณ และบรรยากาศตลาดเก่าๆ ที่ยังคงเหมือนย้อนเวลากลับไปเมื่อร้อยปีก่อนค่ะ ลุงดุลพาแวะชิมร้านดังอย่างเจ๊กอ้าวบะหมี่ในเก๊ะ ร้านบะหมี่เก่าแก่กว่า แปดสิบ ปี ที่ต้องบอกเลยนะคะว่าเส้นบะหมี่เขาเด็ดมาก เพราะว่าทำเอง นวดเอง และหมักในเก๊ะไม้ จนได้เส้นเหนียวนุ่มเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ส่วนชามเด็ดที่ต้องลองนะคะ ก็มีทั้งบะหมี่แห้งหมูแดงหมูบะช่อ เส้นนุ่ม หมูแดงย่างมาหอมๆเลยค่ะ ส่วนบะหมี่น้ำหมูแดงหมูบะช่อ ก็ซุปหอมละมุน ไม่ต้องปรุงก็อร่อย อีกชามเด็ดที่ทุกคนต้องลองก็คือเส้นเล็กต้มยำค่ะ ปรุงรสแซ่บซีดแบบจัดจ้าน พออิ่มจากบะหมี่นะคะ ลุงดุลก็พาเดินเล่นตลาดชมบ้านเรือนเก่าๆ แล้วก็แวะซื้อของฝาก ทั้งขนมเปี๊ยะหอมกรุ่น ปลาม้าเค็ม แล้วก็ของฝากอีกเพียบเลยค่ะ ตลาดร้อยปีสามชุกไม่ได้มีดีแค่ของกินนะคะ แต่ยังอบอวลด้วยมนต์ขลังของอดีต เหมาะกับคนรักการเที่ยวแบบสบายๆ ย้อนวันวานค่ะ ครั้งต่อไปลุงดุลจะพาไปกินไปชิมที่ไหน ติดตามได้ในคอลัมน์กินกับลุงที่ ThaiTabloid ดอท คอม ค่ะ